นิสัยหนึ่งนิสัยใช้เวลาฝึกเท่าไหร่นะครับ แนะนำ1เดือน นะครับเนาะ ผมจะบอกเป็นตัวเลขให้เลยนะ ถ้าคุณต้องการฝึกนิสัยหนึ่งนิสัย ผมแนะนำ1เดือนครับ คุณจะฝึกได้1นิสัย 1เดือนทุกวันนะครับ เช่นสมมุติคุณต้องการฝึกนิสัยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะให้เวิร์กช็อปเนาะ ฝึก1นิสัย1นิสัยต่อ1เดือนนะครับ เชื่อผมนะระยะยาวมันคุ้มนะ เดือนละนิสัยนะครับ คุณเอา Post-it มา1แผ่น แล้วคุณเขียนว่าคุณอยากเปลี่ยนนิสัยอะไรลงใน Post-it นะครับ เช่น สมมุติว่า คุณอยาก ฝึกนิสัย เข้าตามเทคนิคนะครับ เข้าตามเทคนิค ผมจะเขียนไว้เลยนะ ตอนที่ผมฝึกเนาะ ฉันจะเข้าตามเทคนิค 1 2 3 4 5 ทุกไม้ โอเคไหม เขียนเทคนิคไว้ก่อน ฉันจะเข้าตามเทคนิค Demand Supply ทุกไม้ เขียนปุ๊บแปะเลย อ่านทุกวัน 3 รอบ เช้าเที่ยงเย็น หลังอาหาร อ่านทุกวัน 3 รอบ 1 เดือนนะ ทำ tracking ได้ว่าวันนี้อ่านหรือยัง 3 รอบ ถ้าอ่านแล้วปุ๊บก็ติ๊ก 1 วัน ถ้าวันไหนไม่ได้ทำครบ 3 รอบ นับใหม่ ทำอย่างนี้เลย เนี่ยเขียนเลย ฉันจะเทรดตามเทคนิค Demand Supply เท่านั้น ปุ๊บแปะไว้ เช้าอ่าน เที่ยงอ่าน เย็นอ่าน ทำ 30 วัน ถ้าลืมแม้แต่วันเดียว สมมุติวันนี้ อ่านเช้า อ่านเที่ยง แต่ตอนเย็นลืม นับ1ใหม่ นี่คือการเปลี่ยนนิสัย นะครับ ทำดู 30 วัน แล้วคุณจะแก้นิสัยนั้นได้ นิสัยเช่นอย่างเงี้ย ฉันจะเทรดตามเทคนิคเท่านั้น อ่ะ ฉันจะถือชน TP เท่านั้น ไม่ปิดกำไรก่อน ก็เขียนไปนะครับ แต่เดือนละ1นิสัยนะครับ เพราะถ้าเกิดมี 2 3 มันจะสับสนนะครับ สมองมันจะแบงค์นะครับ <laughs> ลองไปดูนะครับ ถ้าชอบก็รัวรัวหัวใจมาหน่อยใครชอบนะ แพงเลยนะ ไอ้พวกนี้เนี่ย